วันนี้ชมพี่จี้หรือยังยังไม่ได้ชมเลยค่ะไม่มีคนชื่อพี่จี้ด้วยจีจี้วันนี้มาทำอะไรคะพี่แอล
วันนี้ฉันมากินข้าวแล้วก็เจอเด็กคนนี้
กินข้าว เราไม่เรียนหรอเรียนเต้น
ยังไม่ถึงเวลาเรียนจ้า
อ๋อขอโทษครับพี่ผมกลัวครับพี่
ไม่เป็นไรครับน้อง
เฮ้ยหน้าเหมือนกันปะ
ใส่แว่น
เฮ้ย
เพราะว่าใส่แว่นปะ
ไหนก้มหน้าก้มหน้าไม่มันต้องตรงนี้
โห
นี่อะไรนี่ล่ะ
ปากฉันซีดมากเลยแม่
เอาดีไหม
อุ๊ย <laughs> แกเติมลิปก่อนซะหรอ
หน้าเหมือนกันนะจริงๆแล้วเราเป็น สลับแว่นให้ดูหน่อย ใส่พี่พี่เอาใส่สายสั้นปะ
มาก
มากเลยเหรอ
มากแบบอันนี้หกร้อยอันนี้สี่ร้อยอ่ะ
ฮะ จริงปะ
จริง
ถามจริง
ฉันจะมิซาซีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ <laughs> แล้วสวัสดีค่ะ
รับน้ำเขียวสิบแก้วค่ะ
ไลฟ์นี้มีแต่สาวแว่นใช่ ทำไปแหละ ต้องแบบนี้ปะ
ตอนนี้ก็คือไม่เห็นอะไรแล้วนะ โอ๊ย
ไม่ต้องใส่แบบเสยขึ้นไปใส่ผมด้วยไม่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 อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก่อนใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เสยขึ้นไป เสยขึ้นไป เสยอย่างเงี้ย
รู้สึกแบบเหล่ท่อมาก
พี่จี้สวยอ่ะ
น่ากลัวมาก
พี่จี้ไปไหน
ทำไมผมทรงเดียวกันหมดเลยอะ
พี่จี้ พี่จี้ สวยอ่ะขอดูหน่อย
ใส่แว่นเหมือนกันด้วย
เฮ้ยพี่จีไม่ได้ไม่มีใครนัดกันมาเลยนะ
ขอดู
ใครไลฟ์อะไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ อุ้ยสวยอ่ะ ได้ยินปะ
อะไรอะเธอดูไลฟ์ของวีวีดูไลฟ์ของเธอ
จริงเหรอ
อันนี้มุมนี้ค่ะหนูมุมนี้มุมนั้นไม่สวยเลยค่ะ
อ๋อ มุมนั้นมันก็สวยเหมือนกันป่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่จี้สวยอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ ไม่ชมแหละ
นี่ เรารู้วิธีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ พี่จี้ไม่สวย
ทำไมต้องดูของวีอะ
ไม่จะให้พี่เอลดูช็อตที่มันแบบ แบบ
ที่เธอ help เขาปะเธอช่วยเขาอะ
ไม่ใช
ชอบช็อตนั้นมากเลยอะเธอรู้ว่าวีจะตายเหรอ
่ ฮะช็อตไหนเนี่ยนี่นี่ดูคลิปเดียวกันไหมเนี่ย
มีช็อตที่ ไม่เห็นอันเห็นอันที่เขาตัดมาไงที่แบบว่า พอเปิดปุ๊บแล้วมีคนยิงแล้วเธอก็ช่วยเลยอะ
อ๋อ ไม่ก็รู้อะว่าแบบต้องออฟแน่นอนรู้ว่าจะตายเฮ้ยช็อตนี้แหละ หรือเปล่า
ไหนแอลก็เล่นเกมนี้เหรอ
หนูไม่เล่น
โอ้ย
โอ๊ยซอมบี้ค่ะ
เอ้ยช็อตนี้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 แหละนี่ครับนี่ผมเองครับภูมิใจนำเสนอมากครับ
อ๋อ
เฮ้ยเขาได้ฉายแสงพอวีตายอ่ะ
เออ
เลิศนะเพราะหลังเธอให้วีตายเธอได้ฉายแสงโหปืนสวยเกิน
นี่เล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
พี่เก่งพี่เคยเล่นเกมเนี้ยพี่เทพแล้วพี่จนเลิกเล่นละ พี่รู้ว่ามันต้องทำอะไร
เฮ้ยสวยอ่ะ
ปืนพี่แพงกว่านี้อีกนี่ อะไร
พี่ปืนมันราคาเท่ากัน
อ๋อ
ทุกอัน
ไม่มันจะมีอันที่มันต้องเติมไม่ใช่หรอ
อันนี้ก็เติม
เออไงเห็นไหม
ก็เติมมาราคาเท่ากันทุกอัน อืมนี่ห้าพันบาทอ่ะรู้ป่ะ
ห้าพันไทยเลยเหรอ
ใช่เชื่อป่ะเชื่อป่ะ
อะไรอ่ะอันนี้ช็อตอะไรนะ ไปแล้ว
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
<laughs> หมดแล้วแค่นั้นแหละจะให้ดู
อ๋อก็คือให้ดูช็อตตัวเอง
อืมแค่ให้ดูอะไรใช่ใช่
เออ
หมดแล้ว
เลิศเวอร์
ฟังเพลงดีกว่าเฮ้ยเราฟังเพลงนี้ดีกว่าเรา รู้รู้ใช่ไหมจะฟังเพลงอะไรดู dance version
ฉันชอบคนข้างหลังสุดอะ ฉันว่าเขาก็แบบน่ารัก
ใครนะ
คนคนข้างหลังสุดอะ
ใครอะใครอะ
เธอลองดูดิ
ลองดูเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้
เขายืนอยู่ตรงนั้นอะ
ตรงไหนน่ะ ไหนอะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่แน่ใจว่าแบบยืนอยู่แถวหลังข้างแบบซ้ายหรือขวา
หรอไม่เห็นเลย
เนี่ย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 คนเนี้ยเออ
ไหนอะ คนกลางปะ
คนกลางแบบ ชุดไม่เข้าธีมกับเพื่อนเลยอะ
โอ้ ทำไมอะทำไมถึงไม่เข้าตีมอะ
แบบ
คนอื่นเขาใส่แขนสั้นกันใช่ปะ
เออเออ
เราแบบใส่แขนยาวคนเดียวใช่ปะเออจริงจริง
จริงจริง
เอ้ยทำไมคนนั้นเขากระโดดตบอะ
คนไหนอะ
เนี่ยคนนั้นเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เขาไปไหนละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยริมริมน่ะริมริมอะเดินเข้ามาแล้ว
นั่นสิเขาทำท่าอะไรของเขาอะไม่รู้เหมือนกัน
บ๊ายบาย
ไม่ไม่เอ้า
บ๊ายบาย
แกไล่พี่เขาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ยังเฮ้ยคนนั้นมาทำอะไรอ่ะนั่นน่ะทำอะไรอ่ะ ริมริมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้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 ย
ไอ้คนกลางๆหายไปไหนแล้ว
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วเนี่ย คนที่ถักเปียชื่ออะไรอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะแต่ฉันว่าน่ารักนะคนนั้น
หรอ
จริง
อุ้ยข้างหลังสวยนะ หมายถึงพื้นหลังอะ เฮ้ยนั่นแหละริมริมอ่ะริมริมอ่ะ
พี่ ไม่อยากดูต่อแล้วว่า โห
อุ้ยเต้นเป๊ะกันอะ เต้นพร้อมกันมากเลยอะ อันนี้ทำ react เอ็ม วี กันเหรอเราทำ react dance version ไหนไหนตอบปะไปไหนแล้วไปไหนละ ไลฟ์อยู่นะบ๊ายบาย แฟลชแอบมองเห็นจะในสักมุม
<laughs> เมื่อกี้เธอทำอย่างนี้แล้วก็ลอยออกมา
เอ้าก็มันต้องเป็นท่านั้น
มันน่ามันเหมือนนกบินเลยอะ
เอ้านี่ชมใช่ปะ
ใช่ใช่แบบพิวเหมือนนกบิน
โอเคขอบคุณนะ
ใช่ไหม
มายังอ่ะ เนี่ยเนี่ยคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะนั่นน่ะริมริมเลย
ไม่รู้เหมือนกันฉันว่าเราไม่ต้องดูคนนั้นแหละ ปล่อยให้น้องเขาน่ารักแค่นั้นก็พอแล้วก็ ไม่สนใจคนหัวแดงตรงกลางดีกว่า
หัวแดงเหรอ
อืม
อืม น่ารักจัง
ขอบคุณนะ
หมายถึงพี่เชอร์
ขอบคุณนะ เขินละสิไม่กล้าบอกตรงๆว่าชมเราอะ
โอเค อืมโอเค
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์อยู่ โอ้ยแต่งตัว หล่อจัง เขินอะ
หน้าสดเลย
หุยนี่ขนาดหน้าสดนะเนี่ยสวยขนาดนี้
อวยมากเป้มาแล้วนี่
<coughs> เอ้ยฮัลโหลรับอยู่รับอยู่เดี๋ยวจำเข้าไป
อันนี้เขาเข้าไปกันแล้วเหรอ
ใช่เอ้านี่มาด้วยเหรอ
กี่โมงอ่ะมันเริ่มกี่โมงอ่ะ
หก
แล้วทำไมเขามากันแล้วอ่ะ
ก็เขาเป็นคนตรงต่อเวลา
นี่ยังห้าโมงอยู่เลยอ่ะเธออุตส่าห์จะลงมากินข้าวก่อน
ใช่ เขามาซ้อมมันก่อนเฮ้ยนี่คือแบบมีหลายคนเหรอ
จริงมาทั้งจักรวาลเลย
จริงปะ
อืม
มาทั้งสตูเลยปะ
อืม
จริงเหรอ
ทั้งบริษัทมีใครบ้างมาหมด เชื่อปะ
ไม่เชื่อ <laughs> วิคนดูสามแสนไง
อุ้ยตอนนั้นหน้าเด็กมาก
ผมยาวเวอร์
ตอนนั้นติด hairpiece เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อืมแต่ว่าผมตอนนั้นยาว
ทุกคนผมสีดำน้ำตาลหมดเลย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ให้ทำไงเขาบอกว่าขอแบบสีธรรมชาติ
อืม สีเขียว
ก็ธรรมชาติอยู่นะ
อุ้ย พี่พิม
อืม อะไรมันจะเด็กขนาดนั้นนะอุ้ยแต่ก่อนฉันเต้นปอยแบบเปียกตลอดกาล
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ เดี๋ยวนี้ไม่เปียกละ
เพราะว่า
ไม่ทำปอยเลย
เมียจิกเหรอ อ๋อ
อุ้ยแต่ก่อนฉันแบบหาทุกอย่างกินที่จะทำให้ปอยไม่เปียกไม่ให้เหงื่อออกเยอะ
สมัยวัยใสๆอ่ะ
สมัยโมนี่ไม่มีหน้าม้าเลยอะ
เอ้ยเฮ้ยพี่พิมพ์พี่พิมพ์มีหน้ามาน่ารักมากมากมาก
โอ้ ย อืม อุ้ยพี่สมัยผมยาว อุ้ยเธอเลิศอยู่นะเธอเป็นกระต่ายตัวแม่อยู่นะ เธอแบบ
อะไร เอ๊ะ
อุ้ยหน้ามันจะหน้าแบวอะไร
เอ้ย น่ารักอ่ะ ยิ้มแบบน่ารักเวอร์
ยิ้มเยอะสุดแหละใน เอ็ม วี ทั้งหมดที่ผ่านมา
เดี๋ยวนี้หน้านิ่งค่ะหน้าแบบ
อืม
อะไรใส่อย่างงี้
อืม น่ารักว่ะ ดูด
นี่
ิ
ไป ทุกคนไปแล้วเพราะว่าเราจะไปซ้อมเต้นกัน
เป็นน้องนา
ที่คุณคนนี้เขาจะ
แอลสอบห้องไหนอะ คือพี่ต้องแยกร่างอะจะไป
เอาจริงๆหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าห้องไหน
จริงเหรอ
ใช่
หกโมงเหมือนกันปะ
ใช่พี่จะมาดูหรอ
ไปดูด้วยดิ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็สอบเหมือนกันแหละ
เอาจริงเหรอสู้นะแม่
จริง
เอ้าคุณไม่สอบเหรอ
ของผมอีกสองวันข้างหน้า
โอเคครับโอเคครับพี่ <coughs> ตึงปะ
เนี่ยเวลาแบบว่าคุมสอบคนอื่นอะจะทำหน้าตึงเว้ย
ไหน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 ทำได้ไง
แบบทำหน้าแบบ
โอ้ยยิ้มหน่อยก็ได้
เออ
เกรง นั่งกอดอกด้วยแล้วก็แบบ
อืม พยายามเก๊กอยู่ไม่ใช่อะไร คือไม่ได้ดุไม่ได้อะไร <laughs> เก๊กอยู่ให้มันแบบเฮ้ยดูแบบเป็นคนน่าเชื่อถือหน่อยอะเออปกติมันแบบไม่ค่อยน่าเชื่อถือไง
ดูขรึมอ่ะเออ บ๊ายบายไปแล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.